สวัสดีค่ะวันนี้เด็กจิ๋วนะคะมีขนมมารีวิวค่ะ นี่ค่ะขนมญี่ปุ่นได้ทำเองได้ค่ะ
อุ๊ยตกใจ แล้วขนมญี่ปุ่นทำเอง
แล้วก็
เป็น ดี ไอ วาย แบบว่าสร้างลายได้เองนะคะ อ่านเอาจากภาษาญี่ปุ่นที่อ่านไม่ออกนั่นแหละค่ะ
และอันนี้ค่ะอันเดียว
อุ๊ย ได้กลิ่นไหม
ฮะ
หอมมากเลย นะ หอมมากเลยค่ะ ไหนดูซิ
แต่
อันนี้เป็นอะไรเนี่ย เป็นกระดาษแข็งรูป ปลารูปกลมๆแล้วก็รูปเห็ด อ๋อ นี่ไง เขามีแม่พิมพ์มาให้นะคะ แม่พิมพ์ก็เป็นรูปปลารูปกลมๆรูปเห็ด ไอ้รูปกลมๆนี่แหละที่เราจะหยอดสีลงไปเป็นสี เป็นลายอะไรก็ได้ อ๋อ นี่ไง เขามีเม็ดมาให้ด้วย อ๋อ มันเหมือนไอ้นี่แน่เลยที่เราเอาเม็ดบีบมาเรียงใน แล้วเอาไปรีดอะ แต่อันนี้มันเป็นขนม ไม่ใช่ ไม่ใช่ต้องเอาไปรีด
มาดูเลยค่ะก็คือก่อนแรกเอาเม็ดหยดลงไปเสร็จแล้วก็ใส่อันนี้อันใส่ใส่อันเนี้ยใส่ห่อสีเหลืองทับลงไป
แต่ห่อสีเหลืองมันแข็งอยู่นะคะ เราจะต้องทำยังไงให้มันเหลวแน่ๆเลยอ่ะ
แล้วก็ ไม่เราก็ต้องนวดก่อน
เดี๋ยวอ่านก่อนค่ะ อ๋อจริงๆด้วยคุณลูกเก่งกาจมาก ก็คือว่าเอา อ้าวก่อนอื่นนะคะ ให้เอา ให้เอาจานมาเหรอ มีรูปจานแล้วให้เอาอันนี้ งอลง ให้อันนี้ อ๋อ เป็นที่คีบ นี่นี่อ๋อ งอเป็นที่คีบ ตอนแรกมันมาอย่างงี้ใช่ไหมคะป๊าป๊า แล้วก็งอมัน แล้วก็คีบ เดี๋ยวคีบอันนี้ใส่ ก่อนแรกเนี่ย มิมพูดถูกเลย ก็เอาเอาเม็ดเนี่ยใส่ลงไปด้านล่างก่อน วางเอาไว้เป็นรูปตามที่ต้องการใช่ไหมคะ เสร็จแล้วเอาอันเนี้ยมันเป็นนิ่มๆเนี่ยถ้าบีบดูจะเห็นว่ามันนิ่ม แกะออกมานวดๆแล้วก็อัดเข้าไปให้เต็มช่อง เสร็จแล้วก็เอาไปเข้าตู้เย็นค่ะ อย่างก็ได้ลูก
โอ้ถ้วยนี้ออกแบบมาสำหรับจานนี้โดยเฉพาะเลยครับ
นั่นน่ะสิ ซื้อมาจาก Disney Store นะ ดีมากๆเลยค่ะ อ่ะ คีบเลยค่ะ นี่แม่ลองคีบเป็นตัวอย่างดูสิคีบสำเร็จไหมอ๋อได้นี่ อ่ะสมมติใส่ตาปลาใช่ไหมก็ใส่ไปอย่างนี้ค่ะลูกอ่ะ น้องพิมจะใส่อันไหนบ้าง
หนูต้องใส่ตามนี้เลยคีบสีฟ้าก็คีบได้นี่
อืม
แล้วก็วาง
โอเค
แล้วเสร็จแล้วก็คีบสีส้ม วิยา ต้องคีบสีส้ม
อืมใส่หลุม โอเค
เสร็จแล้วก็คีบสีฟ้า แล้วก็
ไปเขียว อ่า ได้แล้วค่ะ
ได้เลยค่ะต่อไปทำแบบนี้เลยนะคะ
อืม
สงสารแคมูลค่ะให้แคมูลเล่นนั่ง
<laughs> ขอบคุณนะคะที่ อะไรคะ
ต่อไปนะคะแล้วก็อัดอันนี้ลงไปเลยค่ะ
กลิ่นมันคล้ายๆแอปแบบคล้ายแอปเปิ้ลอะเป็นหวานๆนะ
แอปเปิ้ล
เป็นคล้ายๆซูการ์ดอะค่ะ ได้ไหมคะ กดปุ๊บลงไปเลย อ่า
วุฒ
พูดอย่างนี้ เพราะว่าไม่อย่างนั้นเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวไอ้เม็ดเม็ดมันดิ้น อันต่อไปก่อนเดี๋ยวดอกไม้เรากระเด็น
อันนี้ก็สวยค่ะ
ใช่เพราะดอกไม้เราเนี่ยนะ มันมันไหลไปไหลมาอ่ะอัน
อ้าวคุณแม่เปลี่ยนร้านเหรอคะ
ใช่ค่ะคุณแม่ทำเป็นลายดอกไม้เพราะเมื่อกี้นะ มัน <laughs> ดิ้นไปดิ้นมาแล้วบางเม็ดมันจะใหญ่คุณแม่เลยเลือกเม็ดเล็กๆใส่มันจะได้ไม่ ขั้นที่สามเข้าตู้เย็นสิบอะไรไม่รู้อะค่ะ
สิบวิ
สิบนาทีมั้งไป
สิบวิมั้ง
สิบนาที สิบวิเนี่ยเข้าไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกสิบก็ออกมาเลยนะไม่ใช่หรอกค่ะ
ไปแล้ว ไปแล้วมั้ง ได้แล้วค่ะแต่ความให้รู้คือไม่เชื่อ
สิบนาทีผ่านไป
อาจารย์เออไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อย
นี่คุณแม่ช่วยนี่นะคะอีกด้านนี้ก็จะสวยงาม ส่วนอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ แกะไปหูแข็งใช่ไหมแข็งแล้วลูก
อันเดี๋ยวอันวงกลมขอให้แม่แกะนะคะ
แข็งไปแล้วอ๋อนี่ไงอู้แข็งกระบุ๋งเลยอ่ะนางบุ๋งเลยอ่ะ เนี่ยโชว์ให้ป้าดูซิสวยเปล่าไปเนอะน่ากินด้วยอ่ะ
โอ้สวยน่ากินด้วยนี่ใครจะกินลงนะคะ
อ่ะเห็ดค่ะเห็ด
น่ากินไม่ลง
อ๋อจะกินอันไหนก่อนคะชิม
น่ากินแบบนี้
ชิมอันไหนก่อนดีคะ
น่ากินแบบนี้ใครจะกินลงคะ งงงง
<laughs> กัดเห็ดแหว่งเลยอ่ะ
ง งง
อย่าลืมสัญญานะคะที่จะแปรงฟันดีๆอย่าลืมนะคะไหนขอแม่ชิมบ้างสิขอแม่กัดบ้าง
ง อืม
เปรี้ยวเปรี้ยวหรือหวาน
อร่อยอะ อร่อยหวาน
รสแอปเปิ้ลค่ะ
อืม
เหมือนสุกี้รสแอปเปิ้ลเลยอ่ะ
แต่ว่าคือกันเนี่ย
อือหือ ติดฟัน
แต่อร่อยอร่อย
อืมแต่อร่อยแต่ต้องแปรงฟันดีๆเนาะ
ลาไปก่อนนะคะกับ ดี ไอ วาย เออนะคะคุณแม่
ดี ไอ วาย painting stick candy ก็คือ
อื
เป็น candy ที่ประดับลวดลายได้เองออกมาเป็นสุกัสอร่อยหอมหวาน
ม และพิมพ์ตั้งชื่อว่าสู้กับทำเงินได้ค่ะ
สุกัสทำลายได้
ลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ฝาก ไอ จี DekJewChillOut ด้วยนะคะ
อย่าลืมโมโมทาโร่ค่ะ